ครับ ร้อยครับผม เจ้าโชคดีครับ นกใหม่ครับ ออกครั้งที่ 4 ครับ จัดให้ครับ จะได้แต้มแรกของเขาครับ เจ้าโชคดีครับผม นกใหม่ครับ ดิ้นแน่ครับผม ตัวนี้อยากดิ้นแน่ คุมไว้ก่อนครับ ดิ้นตัวนี้ครับ นี่ครับผม นกฝึกครับ เอาเจ้าโชคดีออกครับ โชคดี เจ้าโชคดีครับผม นี่ครับ นกใหม่ครับผม ออกครั้งที่ 4 ครับ จัดให้แล้วครับนี่ อาจจะเป็นนกตัวเมียครับ เบิ่งแล้วครับ นะ ไปก่อนครับผม เราขึ้นไม้สองเบิ่งครับ นี่ครับ นกฝึกครับผม เป็นตัวเมียครับ เบิ่งแล้วครับ ติดตามเบิ่งไม้สองครับ บ่แต้มครับ นี่บ่แต้มครับ เบิ่งไม้สองครับผม